นะครับสวัสดีครับ ในช่องนิยม พาชม YouTube นะครับ วันนี้ออกจะไปหาปลาเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ งานพร้อม ออกเดินทางครับหาปลา อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม เนี่ย ที่หมายครับ หมายของเราคือ ประตูรั้ว วางหัวก่อนที่ลงไป เอาปลาด้วยครับบ่ได้ลักด้วยครับ บ่เจ้าของ เขาบ่อยู่เลยมาเอา ไป อึ๊บ โอ้ย
ปลามันประมาณด้วย
เตรียมแหเตรียมแหมีมืออาชีพครับ นี่ เราลงแล้วครับนี่ ไหน ไหนเอายัง ฟาบโอ้ยมันก็ผูกเชือกไว้ก่อน ผูกเชือกใช้จอมมันเราจะดึงขึ้นได้ เรียกว่า วู้ วานบ่เตียกคือเขาบ่ปลาตาบอดบ่
ปลาตัวซ้ำเหียนี่เว้ย
เฮ้ยคุณแม่ขึ้นน้ำหลัง
ขึ้นมามากูจะว่าไปเนี่ย ขึ้นมาก่อน
ไว้ใช้ถังไว้ก่อน คุณถัง
ปลาใส่
บ่จะพึ่ง ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวเท่าคนหวานเลยครับปลา ตัวเท่าคนหวานแล้วครับปลานี่ ที่สองตามมา ฟาบโอ้ยเกี่ยวปบนเลยแล้วเนี่ย ปล่อยทิ้งลงไปก่อน อยู่บ่อยู่ ไหน ดึงบ่มันตึกๆอยู่เลยล่ะ ไปไป ไปมาไปมา ปึ๊บ
มัน
โอ้ย
ตัวน้อย
เต็มแหเต็มแห
ลูกมัน
ขึ้นมากัน
จะใส่นี่บ่
ประมาณใส่นี่ เลย เร็ว เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งเอาที่นี่เอาให้ได้หลายตัวนะที่นี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว เพิ่ง เตรียมพร้อมมาล่างลงไปข้างล่างก็เก่าอีกลงไปก็เก่า นั่นบอดเราค่อยว่านซื้อนั่นเลยรอก่อน งานนี้แลนไปพุ่นรอก่อน นั่นเอาเลยเด่น ปล่อยลงไป
แหมจมก่อนแหลงไปก่อน
จมก่อนจมก่อน รอ
เบิ่งไฟเป็น
ยังโน่นนี่ หนาวสิ
เราจะ3วันมั้ง
ค่อยๆที่นี่
แหมมมีเผาน้ำ
เร็วๆจับหมองกลางให้มันถือก เอาวะ เนี่ย นั่น ไก่เลยนั่น เอาขึ้นมาเรื่อยๆลากขึ้นมา
ลาก ลากไปเรื่อยลากไปเรื่อย
ย่างขึ้นมาย่างขึ้นมา
ลากไป
<laughs> เดี๋ยวเอาแหไว้พี่ เอาไปแหมา ลงไปเบิ้งน้ำตีนยัง
แล้ว
สาวไปเบิ้งตีนไม่บ่ เฮ้ยนั่นติดไม่บ่นั่นน่ะ โอ้ย
ลากไปลากไป
หามันเคยดู เอาเถื่อเดี๋ยวก่อน โอ้ย หนาวบ่
ลงมาปวดจะบาดได้เลย
ลงมาปวดแหดูติดแล้วนี่ ไม่ต้องโอยหรอกว่าหนาว ไม่หนาวไม่หนาว เร็วเร็ว
ลงเปียกแล้วลูก นี่มันจะลงไป
เร็ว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  ไม่ต้องหนาว เด็กมันไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อน
ลงไปอยู่เอาไปคน ไหลเลยมัน แหมพูดเลยย่างว่าไปพูดเลย
ลงไปอีก
ย่างไปยิงว่าไปพูดไกล
นี่มีหูนี่ไฟป่าเลยนี่
น้ำไปน้ำไปไป
ใหญ่ๆครับ เร็วๆป่าจะออก หมดหูจะหมดอยู่เว้ย <laughs> เป็นไง
ลงจะเหยียบด้วย หมดมาหมดมา
หมดอีก
จะตีด้วย อยู่ว่าป่า
มาดู
เปิด
แม่นครับ ครับผลงาน โอ้
มึงเอาโตลงไป
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย
พี่ปลาตายเหรอ
เออ มันหนาวเนาะ
อาทิตย์เอาใส่เนาะ ก็แต่เอาใส่ ความทั้งหมดไม่ใช่ของฉัน
ตาย ตับแตก โอ้
ตายจ่อย โอ้ ปลามันคือตายวะ
หนาว มันหนาว
ว่าอีกก็น่าวันก่อน
ผู้ใดหว่านหลับตามันก็เข้าปลาเต็มสาอยู่
ปลามันปลาไม่ตาย
มันหนาว มันหนาว มันก็เลยนี่
ตายปะครับปลา
นั่น โอ้ ตายเบิด
อ้วนอยู่นะ ตัวใหญ่
ปลามันอ้วนแต่ปลามันบ่ ปลามันมีระบบต้านทานการอ้วน
เนี่ย
ตายหมดจ่อย โอ้ เสร็จแล้ว ปลาตายหมดจ่อย เอ้า คู่ใด
มัดออก ดึงออกข้างบนนั่นน่ะ เอาไปใส่รถ กลับแล้วหนาว พอแล้ว แค่นี้ต้มแล้ว
ดึง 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 จึงได้กระบอก
เอามาขึ้นวางใส่รถไป ไป กลับ
แต่ขอ
เดี๋ยวทั้งปลาเดี๋ยวทั้งนกไปกินเบ็ดเขา ตายเลยทีนี้ โอ้ มีปลา
เด็ก เด็กแทงคอ คอแทงเด็ก
กินไม่เลือกงี้แหละ
ตายก็ตาย ตายไม่ไหม้เลย
การกินมั่ว ปิงอยู่ท้องเห็นบ่นั่น <laughs>
สิงโตไง ไงเตอ